Okay, you fucking with the best. So are you ready for the best? Said, are you ready for the best? Let's go. Yeah, I said I got this, I'm in it. I'm hella filthy, so I got this, I'm winning. I'm not a quitter, so I'm not fucking quitting. Just try to stop me and you'll drop dead missing. I'm on my way to the top now, listen. I ain't never gonna stop, too driven.
ครับผมสวัสดีครับผมเก๋ครับเช่นเคยนะ วันนี้ ก็ลื้อน้องเขียวกันนะครับอ่าเห็นเปล่าน้องเขียวเป็นชิ้นๆแล้วนะครับ นะ คือที่ผมยิงลูกโดดรอบที่แล้วนะครับแล้วรู้สึกว่าปืนมันยัง ไม่ลื่นอ่ะอ่าไม่ทันใจเราอะไรเงี้ยแล้วก็ยิงแล้วมีการสะดุดสะดุดบ้างนะครับอย่างที่เห็นในคลิปนะครับ ก็เลยจับมาอืมขอหน่อยหนึ่งนะครับแกะมาปั๊บ <laughs> แห้งเลย นะโอเคถ้าแห้งปุ๊บเราก็ต้องลูบน้ำมันนะครับโดยการหยอดน้ำมันตามจุดเสียดสีทั้งหมดนะครับเพื่อให้ปืนลื่นขึ้นอ่าน้ำมันที่ผมใช้ก็จะเป็น Gun Oil ของลูคัสนะครับซึ่ง ผมบอกได้เลยว่าตัวนี้ลื่นมากดีที่สุดเท่าที่ผมเคยใช้มานะครับ ปืนติดปืนอะไรเนี่ยใช้ตัวนี้จบเลยนะ เดี๋ยวจะลองกับเจ้า Commando ดูอ่านะว่า มันจะลื่นขึ้นไหมอ่าเดี๋ยวผมหยอดเสร็จ ประกอบแล้วกลับมายิงให้ดูเออว่าปืนมันจะลื่นขึ้นไหม อ่ะถึงขั้นตอนการหยอดน้ำมันนะครับก็ ตรงไหนที่มีจุดเสียดสีนะครับผมก็หยอดหมดแหละนะ ตรงไหนที่เสียดสีผมก็หยอดหมดแหละ นะครับแล้วก็มือป้ายๆหน่อยเออ ครับอันนี้คือตะเกียบนะครับ เราก็ ลงให้มันลื่นหน่อยแม่ นะครับ ด้านล่างนิดนึง ตามร่องตามอะไรที่เกิดที่เราเห็นว่าไม่มีรอยสีอะครับนะเราก็ลงเลย ลงไปทั้งหมดนะครับสังเกตนะเนี่ยเห็นไหมมีรอยมีรอยเสียดสีกับตัวโครงปืนด้วยนะกระโจม รอบที่แล้วที่ผมยิงติดผมก็ยังคิดว่ายังเป็นตัวนี้อยู่เลยนะครับก็คือกระโจมผมบีบกระโจมแน่นเกินไปหรือเปล่านะครับมันก็เลย ทำให้ปืนติดแต่พอถอดมาก็อืม น่าจะแห้งด้วยแหละนะครับเนี่ยแห้งหมดทุกจุดนะครับเห็นไหม อ่าเดี๋ยวเราก็ลองมาลูบน้ำมันดู นะครับเนี่ยรอยเสียดสีเนี่ยตรงไหนมีรอยเสียดสีนะครับเอาน้ำมันลงให้หมดเลย มันลงให้หมดเลย อืม น่าจะช่วยได้นะครับน่าจะช่วยได้นะเราใช้น้ำมันระดับเทพแล้วนะครับนะตัวนี้ อืมน่าจะลื่นแหละนะครับโอเค นี่ก็ไม่มีเลยโอ้โหแห้ง เดี๋ยวก็รู้ เดี๋ยวก็รู้ว่าจะรอดไหมครับ อ่ะ นะครับหลักๆก็ประมาณนี้นะไหนๆก็ไหนๆแล้วประกอบให้ดูเลยแล้วกัน ผมก็ไม่ค่อยประกอบตัวนี้เท่าไหร่นะครับไม่เหมือน แปดจุดศูนย์ นะ แปดจุดศูนย์ ผมจะถนัดกว่านะครับ นี่ ประกอบไม่เหมือน แปดจุดศูนย์ ใส่ <laughs> ลำกล้องไปก่อนเลย ยังไงเล่า ใครประกอบอย่างผมบ้างเนี่ย หรือเขาทำกันอย่างนี้ เพราะ แปดจุดศูนย์ จะไม่ทำแบบนี้นะครับ อ่ะใครมีปัญหาที่ฝามันลอยนะครับฝามันชอบคายเองนะผมแนะนำโอลิงนะครับหาโอลิงบางๆมา ใส่ไว้แล้วก็ขันฝาลงไปนะครับมันจะอยู่นะ มันจะอยู่ ชื่อ อันนี้ฝามันชอบหลุดนะครับก็เลยต้องใส่โอลิง โอ้ยขอเช็ดมือหน่อย กับโต๊ะนี่เลยครับ น่าจะดีขึ้น อ่ะเดี๋ยว มาลองยิงกันดู ครับผมหลังจากที่ผมได้ ใช้น้ำมันลูคัสหยอดไปแล้วนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะติดไหมนะ ด้วยการยิงเหมือนเดิมเลย ลูกโดดแท้ๆไม่มีเทียม <laughs> โอ้โห นะครับ อ่ะ ลองดูนะครับจำนวนสามนัดเนาะเพราะลูกกระสุนมีน้อยแล้วนะครับระยะเจ็ดเมตรนะครับ พร้อม ว้าว ยิงเร็วแต่มั่วไปหน่อยไม่เข้า ลองดู ป๊าดนัดนี้นี่เสร็จแล้วเนี่ยติดคุกนัดนี้แน่นอน วาย เออเร็วไปนิดนึง เนาะไม่ได้เล็งเลยไม่ได้อะไรเลยนะครับ จะเทสว่ามันลื่นไหมแค่นั้นแหละ นะก็ <laughs> นัดนี้สร้างปัญหาให้ผมแน่ถ้ายิงในการในการใช้ชีวิตจริงนะอ่ะขออีกสักสามนัดเป็น ลูกปลายเม็ดเล็ก เอาให้ชัวร์นะครับ แต่ก็ลื่นขึ้นนะ ผมว่าลื่นขึ้นเยอะเลย โอเคระยะเดียวกันนะครับ โอเค ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้นะครับนะลื่นดีโอเคนะครับก็เจ้าของปืนสบายใจได้นะครับ ปืนลื่นปืนแล้วนะครับ <laughs> โอเคคลิปหน้ามีอะไรโปรดติดตามนะครับผมขอบคุณที่ติดตามทุกท่านนะครับสวัสดีครับ